สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาพอมาอยู่กับเซียนซองคือเก่านะคะ ทางช่องบุญนำโชคอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะ บอกได้เลยว่าทีเด็ดมากๆนะคะเซียนซองมีที่ดีที่เด็ดมาฝากคุณพ่อคุณแม่ มีหลวงปู่ท่านหนึ่งนะคะ เพิ่นอยากแบ่งปันแนวทางเลขสามโตตรงๆนะคะ ปูใดมาสองงวดติดๆเข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดห้าศูนย์สามคุณพ่อคุณแม่ ต่อมานี่ล่าสุดเลยสามสามหกกับสามโตตรงๆเลยนะคะ บาทที่นี่งวดนี้ละหนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดปูมีแนวทางมาฝากมาตอนเฮาแล้ว เดี๋ยวเซียนซองจะพา เอฟ ซี นะคะ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของปูนะคะ ไปฟังชัดๆจากปากปูแล้วกันเนาะว่างวดนี้นะคะ ปูได้โตดีโตเด็ดนี่เพิ่นเอามาตะไซนะคะ แล้วเลขสามโตตรงๆในงวดนี้คือเลขอีหยังก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟัง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อคุณพ่อคุณแม่ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆคลิปเด็ดๆที่ทางช่องนำมาฝากเนาะเอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะคะเฮาไปเบิ่งกันดีกว่าว่าเลขสามตัวตรงๆในงวดนี้คือเลขหยังไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฮัลโหลเจริญพร
นมัสการเจ้าปู่
เจริญพรโยมเส้นซอง
ค่ะ
อ่าก็ก็ดังพอสมควรนี่ดอกบังเอิญ หลวงปู่ก็เลยอยากออกอากาศนำเพราะว่าหลวงปู่ก็เงียบไปโดนเติบแล้วนะ
ค่ะ
อ่าหลวงปู่ป่าช้าเด้ออยู่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
อื
นะ
ม ค่ะ
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากและหลวงปู่ป่าช้าคนเดียวกันนี่แหละครับอยู่ อ่าห้วยขายแข้งนะคนเดียวกันอยู่สำนักสงฆ์ป่าช้าอยู่หม่องเป็นฝังผีปลาหลอกนะ
โอ้ ค่ะปู่
คนดีคนตายอันนี้ก็คือว่าอยากย้อนมือวันที่โทรมามือนี้ก็คือคุยกันทำอ่ามือย้อนมือวันพระแปดค่ำคืนวันพระ
ค่ะ
อ่าโยมที่เสียชีวิตก็คือของผัวเมีย เป็นขี่มอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถสิบล้อเป็นเลยเสียชีวิตก็เลยมาฝังอยู่ป่าช้าหลวงปู่นี่แหละนะ
ค่ะ ค่ะ
ฝังแล้วก็เลยได้ประมาณอาทิตย์กว่าเลยว่าเขาความฝันว่าอยาก อยากกินข้าวกินน้ำ แล้วก็หลวงปู่ก็เลยว่าถ้าอยากกินข้าวกินน้ำก็ เอ่อโยมก็เป็นผีแล้วเนาะก็บอกเลขนี่สิบอกให้โยมรู้จักจังถือเลขเพิ่นก็ทำบุญหาตัวพะนะ
อ
บอกกับืแกนะ
ม ค่ะ ค่ะ
อาจารย์สงสารมากกับผัวก็คืออายุเพิ่งสามสิบแปดปีนะ
โอ้ อายุยังบ่หลายเนาะจ้ะ
เพิ่งสามสิบแปดปี เออผู้หญิงสามแปดผู้ชายก็อายุเอ่อเกินกันสองสามปีนี่ล่ะประมาณนั้นล่ะนะ
ค่ะ
ก็เลยมาบอกเลข เออบอกเลขอะบอกเลยเลยได้บ่นี่
โอ้หมายถึงว่าอ่าแต่ละงวดนี้เพราะว่าอ่าเฮาได้คุยกันไว้ก่อนแล้วเนาะปู่ปู่บอกว่าตัวเลขของปู่เนี่ยเข้ามาสองสามงวดแล้วแม่นบ่จ้า
อ่าห้าห้าศูนย์สามกับผีมาบอกป้าเดียวกันนะผีมาบอกห้าศูนย์สาม
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นอ่าบ่แม่นผู้เก่าบ่แม่นผีตนเก่าแม่นบ่เป็นคนใหม่เป็นผีผีใหม่มาบอกไปเรื่อยๆจั่งซี้บ่จ้าปู่
บ่ผีผีตัวเก่าเลยล่ะนะผีตัวเก่าเลยล่ะผีตัวเก่าที่บอกห้าศูนย์สามดำมาบอกกันนะแต่มีอีกตัวหนึ่งก็บอกแต่ว่ากระถือทุกคนอีกคนหนึ่งบอกสามหกสามสามหกก็ออกอ่าก็ออกสามสามหกอีหลีแต่ว่าบัดนี้แต่ว่าบ่ได้ออก YouTube นะ
ค่ะค่ะปู่
ที่ออก YouTube มื้อนี้ก็ขออนุญาตอ่า เอฟ ซี ของเซียนซองจักหน่อย
ค่ะ
หลวงปู่กกำลังมาสร้างวัดอยู่ป่าช้าเป็นสำนักสงฆ์ยังบ่เป็นวัดดอกนะ
ค่ะค่ะ
กำลังสร้างกำลังแปลงกันเลยว่าเอ่อหลวงปู่ไปไปประเทศลาวไปพ่อสร้างสร้างเพิ่นเสียชีวิตอายุเก้าสิบสองปีทอกับหลวงปู่ผู้เพิ่นเลี้ยงสร้างนะอายุเก้าสิบสองปีสร้างเสียชีวิตก็เลยได้ง่าสร้างมาเลยบูชานำเพิ่นมาทอลูกไข่นี่แหละก็เลยว่าพาให้สร้างเขาพามาแจกเป็นรูปเป็นรูปเป็นรูปพระรูปพระเหรียญเป็นเหรียญว่าไงให้โยมบูชาแล้วก็เอามานี่แหละมาสร้างมาแบ่งวัดอะเป็นงานสร้างแท้ๆได้โยมเด้อ
ค่ะ อืมค่ะปู่
เอ่อพันพันศิว่าไอ้ไอ้หลวงปู่ว่าบอกว่าของดีแต่ว่างานสร้างมันก็หายากเนาะตอนนุ้ยไข่นี่ก็ได้สิบสี่ชิ้นหนึ่งนะเฮ็ดได้สิบสี่ชิ้นเป็นแกะรูปหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินน่ะนะ
ค่ะ ค่ะปู่
แล้วบัดนี้ก็เลยถ้าผู้ใดอยากได้ก็ให้โทรมาติดต่อหลวงปู่บอกโทรศัพท์ได้บ่ได้ออกอากาศได้บ่
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่าโทรศัพท์หลวงปู่ปราสาทแม่สอดหรือว่าหลวงปู่ปราสาทห้วยขายแข่งกับคนเดียวกันล่ะเด้อศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามแปดสาม
สามแปดสาม
หกเจ็ดเก้าแปด
หกเจ็ดเก้าแปด
นี่ก็คือผู้ใดอยากได้ของดีนะคือว่างานสร้างแท้ๆเด้อเอาภาพเขาเรื่องบัดเรื่องผี
<laughs>
ผีคนนี้มันมาบอกกับผัวเมียมาบอกห้าศูนย์สามบอกห้าศูนย์สามมันนะ
อ๋อค่ะปู่
แล้วก็เอ่อบัดนี้มาบอกห้าสามสอง
อืมอันนี้คืองวดล่าสุดหนึ่งสิงหานี่บ่ปู่
งวด แม่นงวดสิงหานี่ให้บอกห้าสามสองอ่างวดเราบอกห้าศูนย์สามมันออกไปแล้วล่ะนะกะคนกะว่าถือแน่บ่ถือแน่ผู้ใดโทรมาเอากะถือผู้ใดบ่โทรมาเอากะถือแล้วส่งข่าวถึงผู้เจ็ดเด้อเจ้าของร้านในเป็นเพชรสปาอยู่ผู้เจ็ดนวดนะนวดแผนโบราณนี่ยังอะนะ
ห้า ค่ะ
เออเพิ่นก็ถือรับหลวงปู่ห้าศูนย์สามเพิ่นโทรมาเอาบัดนี้เพิ่นกะว่าสิมาซอยสร้างซอยแปลงขอเลขบัญชีไปมิดจัดเลยโทรไปกับบ่รับสาย
โอ้ <laughs> ก็บ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอกเนาะปู่เนาะอ่า
บ่เป็นหยังการทำบุญเนาะเออถือว่าเว้าให้เพิ่นพักแต่เพิ่นบังเอิญฟังเส้นซองอยู่กะให้เพิ่นรับทราบว่าห้าศูนย์สามที่หลวงปู่บอกไปถึงเพิ่นว่าได้ห้าแสนกว่าบาทพุ่นเนี่ย
ค่ะค่ะ โอ
เอ่อขอ้เลขบัญชีไปวันทำบุญน้ำจักหมื่นหนึ่งพนาพันมีจัดโทรไปกะที่แรกรับสายอยู่บัดนี้บ่รับสายเลยก็เลยบ่โทรไปอีกดอก
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอา ย้ำโยมอีกจักหน่อยเทียนหนึ่งเด้อผีตัวมันบอกห้าศูนย์สามมันมาบอกว่าห้าสามสองห้าสองสามในจัดเด่นเอาเด้อ
อ่าเพิ่นบอกในลักษณะจั่งใดจ้ะปู่หมายถึงว่าเพิ่นบอกว่าเลขสิออกตัวนี้หรืออิหยังจั่งใดจ้ะ
เอ่อเรายางมาหาทั้งผัวทั้งเมียนะ
ค่ะ
มาหาแต่เรามาหลวงปู่ก็สวดมนต์ภาวนาก็สวดกันสวดมนต์แล้วหลวงปู่ก็นอนฝัน เป็นฝันตอนตีสามกลัวๆก่อนก่อนในแจ้งของมือวันพระแล้วมานะ
อืม ค่ะ
วันพระแปดคำนะ ก็เลยฝันว่าหลวงปู่หลวงปู่มาหาหลวงปู่หลวงปู่ผู้ใด การ มาอยากกินข้าวกินน้ำนะหลวงปู่คนบ่ เอ่อทำบุญหาเลยหลวงปู่เห็นเอ้าอยากกินข้าวกินน้ำกะบอกเลขที่หลวงปู่เรียกว่าเมียแลกเปลี่ยนได้สิบอกโยมโยมถึงเลขโยมคดีทำบุญหาตัว
ค่ะ
หลวงปู่เลยว่าจังสี่นะมาบอกจังสี่แล้วบอกเลยเขียนเป็นตัวให้เลยนะ
อื
เขียนเป็นตัวเลย
ม
เขียนเป็นตัวห้าสามสอง
ค่ะ
บนและล่างนี่แล้วว่า ทั้งบนทั้งล่างตัดเด่นเอาหลวงปู่พนา
โอ้
บอกโยมเด้อพนา
เว้าปานนั้นเลยติ
บอกฝันนั่นแหละก็บอกตอนบอกห้าศูนย์สามนี่โอ้บอกครั้งบอกเดียวกันนะคนเดียวกันนะนะคนที่ถือรถชนหรือว่าขับรถมอเตอร์ไซค์ไปชน เอ่อท้ายรถสิบล้อนะก็เสียชีวิตทั้งผัวทั้งเมียน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นก็เป็นฟังเป็นแนวทางเด้อโยมถ้าผู้ใด ฟังแล้วก็เป็นแนวทางถ้าเทียมันเป็นอย่างบุญนะดวงไผดวงมันเนาะ
ค่ะปู่
แต่แต่เทียนซองอยู่บ้านแดงบ่
อ่าหนูอยู่ในตัวอ่าอุดรจ้าในตัวเมืองจ้ะ
อ๋อบ่ได้อยู่บ้านแดงน้อยเคยเคยได้ว่ากับพ่อบ้านเทียนทองอยู่ที่นึงถ้าโดนบุญละเราว่าเราว่าเราบ่ใครว่างคิ้วยาเวียดเดี๋ยวหายไปใส่รูปรอหายไปใส่บุญเนี่ย
โอ้ <laughs> จ้าปู่เพิ่นไปเฮ็ดอันงานอันอื่นจ้าช่วงนี้
คนรูป
YouTube ให้หนูเป็นคนดำเนินรายการแทนว่าซั่น
แม่นอยู่กับคนกับฟังหลายดอกของไอ้เช่นซองก็ได้เอาขอให้ก้าวหน้าจะได้ก้าวหน้าก้อนได้จบไปนี่ก็ขอฝากผู้ใดอยากได้ของดีง่าสร้างก็โทรมาหาหลวงปู่จังเบอร์บอกไปเด้อ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พระบุญน้ำกันแล้วก็ห่วมคนเดียวกันล่ะอยู่แม่สอนครับอยู่ห้วยขาแข้งหลวงปู่ภาษาคนเดียวกันนั่นล่ะ
โอ้ค่ะปู่
แต่ว่าผีตัวนี้หรือว่าผีผัวเมียคู่นี้มาบอกหาศูนย์สาม เราออกเต็มๆเลยแต่ว่าบัดนี้ มันมาบอกไม่ มาบอกไม่หาสามสองให้กันเล่นเอาเด้อพะนะกะจังคอย
ค่ะ
วันที่หนึ่งสิงหาจะคอย พิจารณาเบิ่งเพราะว่าอยู่ในป้าพี่หลอกเดี๋ยวผู้นั้นมาบอกเดี๋ยวผู้นี้มาบอกแล้วผีหลายหลายเลย นะ
<laughs> กับป้าจ้าเนาะปู่เอาปู่อ่า
ป้าซา
งวดที่ผ่านมานี่งวดล่าสุดนี่จ้ะสิบหกกรกฎานี่ปู่ได้นำเพิ่นบ่จ้ะ
ได้แต่ว่าคนคนเอ่อสามสามหกดันอีกผีอีกตัวหนึ่งเด้
โอ
มาบอก
้
มาบอกสามสามหกเลยกะอ่าบอกหกอ่าหกสาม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 หกกันนะบอกตัวนี้ละแต่ว่าบัดนี้กะขอสงวนลิขสิทธิ์เนาะผมก็ไล่ไปให้เอ่อ
สะ
YouTube อยู่เพิ่นก็บ่ออกเพิ่นว่า
อื
เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นบ่มักเพิ่นเลยบ่ออกนะเพิ่นว่าบ่คือก็เลยออกแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลย
ม
เพิ่นเลยว่าโอ้ยสองงวดมาแล้วเนาะห้าศูนย์สามกับแมนบ้างสามสามหกกับแมนแล้วว่านะ
ค่ะ
ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเบิ่งพิจารณาเบิ่งว่าถ้าเฮามีบุญวาสนาหรือว่ามีโอกาสก็ถือแต่ว่าบอกสามสามหกก็ถือที่โยมนะ
อืมแสดงว่าเพิ่นมาบอกนี่เป็นสามโตตรงตลอดเลยตัวนี้ปู่
สามตัวตรงตลอดแต่ว่ามันทางถือก็แต่สองตัวนะส่วนมากจะถือแค่สองตัว
โอ
แต่ว่าหน่อยๆโดดๆถือสามตัวจะหนึ่ง
้ ค่ะ
แต่ว่าเป็นสามตัวจำได้ว่า เออสมัยนั้นเป็นน้องแฟ้มเนาะบอกสี่หนึ่งหนึ่งนะเขาเจ้าได้รถได้ล่ากันหลายปีสองสองปีแล้วมากสี่หนึ่งหนึ่งจุ่มองนี่แหละนะ
อื ม โอ้ค่ะปู่
อ่ะ เขาบอกคือว่าหลวงปู่บอกครับเล่นกับผีมานี่สักปีหกสี่เด้
ค่ะ
หกสี่สองพันหกสิบห้าหรือหกสิบหกสามปีสี่ปีนี่แหละยุ่มหมองปราสาททั้งสองหม่องนี่นะ
อืมค่ะ
ผู้ลางคนกับเอ่อ กับผู้ลางคนก็ติดตามอยู่เอาย้ำไปเป็นหนึ่งเด้อผู้ใดอยากได้งานสร้างไปบูชากะโทรศัพท์มาได้ย้ำโทรศัพท์ที่หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสามแปดสามหกเจ็ดเก้าแปดหลวงปู่ปราสาทเด้อฮะอาที่ได้บุญน้ำกันเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
พอได้มาสั่งแต่ก่อนที่จบนี่ก็ขออำนวยอวยพรให้ เอฟ ซี ของเซียนส่องที่ฟังต่างประเทศและในประเทศไทยขอให้อายุมั่นขวัญยืนคิดถึงสิ่งใดขอให้ได้ถ้าไปอยู่ภาคเหนือหรือฟังอยู่ภาคเหนือกะ ขอให้เป็นเศรษฐีสวนลำไยเนาะคันฟังอยู่ภาคใต้ก็ขอให้เป็นเศรษฐีสวนยาง
ค่ะ
ถ้าฟังอยู่ภาคกลางกรุงเทพกรุงไทยสมุทรปราการก็ขอให้เป็นนายธนาคารถ้าฟังอยู่ภาคอีสานก็ขอให้เป็นเศรษฐีทุ่งพระลองไห้เจ้าของเขามะลิงามขอจบแค่นี้ขอจะเลื่อนพร
สาธุจ้าปู่